ฝนก็จะมาแล้ว ไอเราจะไปหลบฝนที่ไหนละบาทเนี่ย โอ้ อย่าเพิ่งมาเลยพี่น้องเอ้ย มาได้ แต่ฟ้าอย่าร้องก็พอกลัว ใครบอกว่ารถขุดไม่กลัวฝน บอกไว้เลยครับแมคโครเนี่ยกลัวฝนนะครับ กลัวมากๆนะครับรถแมคโครเนี่ยนะครับ ไม่ว่าค่ายไหนก็ช่างนะครับรุ่นไหนก็ช่างเนาะนะครับ ต่อให้มีหลังคานะครับต่อให้มีหลังคากันฝนได้แต่แมคโครกลัวฝนครับ นี่ ใกล้เสร็จแล้วครับร่องนี้นะครับ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนะครับไปดูชม ชมฝีไม้ลายมือน้องเขานะครับเนี่ย นี่ติดปีกครับมาวันนี้นะครับติดปีก ดูกันนะครับ มาลุ้นกันว่าฝนจะตกไหมนะครับ เจ้าของสวนเขานะครับนั่นนะอาจารย์นะนะครับให้มาขุดนะครับนี่ มาดูฝีไม้ลายมือการขับนะครับของน้องรัฐนะครับอายุยี่สิบห้าปีนะครับขับเจ้าโกเบ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี Super เอ็ม นะครับ ตอนนี้ก็เร่งหน่อยนะพี่น้องเอ้ย นะครับ ฝนก็จะตกนะครับ ใกล้จะห้าโมงแล้วนะครับ ขุดคูเก่าครับ มันตื้นมันเขินแล้วเนาะเก็บเก็บน้ำไม่ได้นะครับเอาไว้น้ำไว้ให้วัวกินนั่นแหละครับนวัวเต็มหมดครับ เนื้อที่ก็สองร้อยไร่นะครับ มีทั้งสวนปาล์มมีทั้งวัวนะครับโอ้โห สุดๆครับลูกค้าเนี่ยนะครับ เนี่ยแต่ตอนนี้ใต้แมคโครสเมืองแล้ว ลำบากแล้วครับไม่รู้จะไปหลบฝนอยู่ไหนพี่น้องเอ้ย อ๋อ เห็นขนำแล้วครับเห็นขนำแล้วขนำทางใต้บ้านเราเขาเรียกขนำนะนะครับทางอีสานบ้านเราก็เรียกเถียง นะครับเถียงนานะครับ ทางใต้เขาเรียกขนำเนาะนะครับนี่ อยู่กันที่ อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับบ้านโพเนาะนะครับตำบลท่าทองนะครับ กับงานขุดคูเก่านะครับ นี่ กับร้อยสี่ Super เอ็ม นะครับกับหจกทรงวิทย์คอนสตรักชั่นนะครับ ดูแต่ผู้ใหญ่ขับกันแล้วเนาะ รอบนี้มาดูวัยรุ่นขับกันบ้างนะครับกำลังเป็นเจเพศเลยนะครับอายุยี่สิบห้าปีนะครับ อยู่กับทีมงานนี้มา สี่ห้า ปีแล้วเนาะนะครับ เท่าแก่แกะกล่องสดแกะใหม่ให้เลยนะครับตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับตั้งแต่อายุยี่สิบปีนะครับ ยี่สิบเอ็ดปีเนาะนะครับซื้อรถใหม่ให้ขับเลยนะครับ โหดขนาดไหนพี่น้อง นี่ครับ ยืนคว่ำอยู่นะยืนคว่ำคูเก่านะครับนะดูแท็กมันเอียงซ้ายเอียงขวาอยู่นะ ขุดยาวๆไป พิชาติเจริญทรัพย์ทั้งตากแดดตากฝนพี่น้องนะนะข้างนะ นี่ครับเป็น เอฟ ซี พิชาติเจริญทรัพย์ด้วยนะนะครับ อยู่กับรุ่นยอดนิยมด้วยนะครับ เป็นรถ ที่บอกเลยว่าใช้ดีมากๆเนาะนะครับ วันนี้มาสาระหน่อยนะครับ นี่ เสียงโกเบเนี่ยมันจะเสียงหวานนะครับโกเบเนี่ย เสียงจะอ่อนนุ่มนะครับ ไม่แข็งมาก ไม่แข็งไม่อ่อนไม่กดจนเกินไปเสียงพอดีนะนะครับเสียงโกเบเนี่ย นะครับ เป็นเสียงที่รถที่นุ่มนะครับ นุ่มนวลนะครับ เนี่ยฟังเสียงเอาครับ เสียงนี่สบายหูนะนะครับ นี่วัวอู้เยอะแถววัวเนี่ย ฝนก็จะมาแล้วหนูมาแล้วพี่น้อง ไอตัวเราจะไปหลบฝนอยู่ไหนแหละปัญหาเนี่ย คนขับเขายังมีที่นั่งเนาะแต่เราอะไรไม่มีที่หลบฝน นี่ยาวๆไปครับไม่ได้เจอน้องรัฐมานานแล้วเนาะนะครับ ก็เลยแวะเข้ามาหาหน่อยอยู่ใกล้ๆกันนะครับ อ่าช่วงนี้ก็จะลำบากหน่อยนะครับแมคโครนะครับ อู้ยแท็กเวลายืนไม่เสมอเนี่ยเวลาพื้นมันเอียงมาเนี่ยแท็กมันจะเห็นชัดเลยเนาะ อืมเอา ดูกันยาวๆครับฝีไม้ลายมือน้องเขาเนาะเนี่ยติดปีกครับ บรรยากาศนะครับ ไม่ได้เจอนานแล้วเนาะนะครับ นี่ อายุนะไม่ใช่ปัญหาพี่น้องนะครับแต่ประสบการณ์เนี่ยโอ้โห สุดๆครับ ถ้าไม่เก่งจริงไม่เก๋าจริงเนี่ยลูกค้าไม่กล้าใช้งานครับ แค่อายุยี่สิบห้าปีความเชื่อมั่นนี่ก็ถ้าไม่มีจริงถ้าไม่ ไม่สร้างฝีไม้ลายมือไว้โอ้ยจ้างครับที่ว่าเขาจะจ้างเนี่ยนะครับเขาไม่มั่นใจแน่นอนนะครับ แต่เนี่ย คือไปที่ไหนเขาได้ยินเสียงเนี่ยบอกว่าน้องรัฐน้องรัฐเนี่ยจองคิวกันเพียบครับ อืม นี่ครับใกล้เสร็จแล้วครับใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ พามาชมงานขุดคูเก่านะครับติดปีก กับร้อยสี่สเปคเอ็มนะครับหอกอทรงวิทย์คอนสตรักชั่นนะครับนี่ บรรยากาศตอนนี้คือฝนจะมาแล้วนะ ต้าแมคโครสเมิงก็เตรียมตัวจะหนีแล้วไม่ไหวครับ พามาให้ชมเนาะนะครับวันไหนที่มีคลิปเด็ดๆนะครับจะถ่ายให้ชมกันนะครับ นี่คืองานเนาะนี่คือเป็นงานนะครับงานขุดร่องนะครับวันก่อนขุดสระนะครับ มาวันนี้ขุดร่องต่ออยู่ใกล้ๆกันครับไม่ไกลแต่ว่าทางออกเป็นป่านะครับไกลมากนะครับตรงนี้นะครับ ฝีไม้ลายมือเนี่ยสุดๆ ขุดนี่บุ้งกีแทบไม่ดังเลย เอานะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ งานขุดร่องปาล์มเนาะนะครับ ถ้าชื่นชอบต้าเมคโครสเมืองก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คงจะขออภัยแล้วเนาะ หนีฝนกันแล้วครับ ฝนตกแล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับกับต้าเมคโครสเมือง Excavator สวัสดีครับ